ถ้าเผื่อรถพยาบาลมาจากโรงพยาบาล อาจจะมีแพทย์ อาจจะมีพยาบาล ซึ่งเป็นวิชาชีพ แต่ว่าถ้าเผื่อสมมติว่าอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าในมูลนิธิ หรือว่าในหน่วยอื่นเนี่ยที่ไม่ได้มีแพทย์เนี่ยก็จะมีบุคลากรอีกกลุ่มหนึ่ง เราเรียกว่าผู้ช่วยเวชกรรม ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ 4 กลุ่มย่อย ก็คือนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า paramedic เจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์เรียกว่า Advanced EMT พนักงานฉุกเฉินการแพทย์เรียกว่า EMT นะครับ ส่วนอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ซึ่งระดับเล็กที่สุดเนี่ยเรียกว่า EMR หรือว่า Emergency Medical Responder นะครับก็คือว่า ในทีมฉุกเฉินที่อยู่ทั่วๆไปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มแพทย์พยาบาลที่เป็นวิชาชีพ กับกลุ่มที่เป็นผู้ช่วยเวชกรรม ซึ่งไม่ใช่วิชาชีพ